จรวดดัดแปรสภาพอากาศ เทคโนโลยีทางเลือกสำหรับภารกิจปฏิบัติการยับยั้งลูกเห็บ ในสถานการณ์ปัจจุบัน หลายประเทศทั่วโลกได้นำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับการดัดแปรสภาพอากาศ เพื่อช่วยบรรเทาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ สำหรับประเทศไทยโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการ ทางภาครัฐ และเอกชน ในการดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนตามแนวพระราชดำริ ในขั้นตอนการทำฝนเมฆเย็นหรือการสลายลูกเห็บเป็นขั้นตอนที่ ห้า การโจมตีเมฆเย็นตามตำราฝนหลวงพระราชทาน ได้ใช้เครื่องบินซูเปอร์คิงแอร์ในการปล่อยพลุสารซิลเวอร์ไอโอไดด์แต่เนื่องด้วยความแปรปรวนของธรรมชาติทำให้บางครั้งกลุ่มเมฆเย็นมีการพัฒนาตัวขึ้นไปเป็นพายุลูกเห็บ ซึ่งมีการพัฒนาตัวเกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วและรุนแรง การใช้เครื่องบินซูเปอร์คิงแอร์อาจไม่ทันการ เนื่องด้วยสมรรถนะด้านความเร็วของเครื่องบิน ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข ผู้บัญชาการทหารอากาศในขณะนั้น ได้ดำเนินการพัฒนาเครื่องบินโจมตีแบบที่ เจ็ด อัลฟาเจ็ต ของกองทัพอากาศจำนวน สอง เครื่อง เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นเครื่องบินสำหรับปฏิบัติการทำฝนเมฆเย็นและสลายลูกเห็บ เนื่องในโอกาสงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยกองทัพอากาศได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้สนับสนุนเครื่องบินอัลฟาเจ็ตในการปฏิบัติการฝนหลวงมาโดยตลอด จากข้อจำกัดทางยุทธวิธี ในบางสภาวะเครื่องบินไม่สามารถขึ้นบินเพื่อนำพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เข้าไปปล่อยในกลุ่มเมฆเย็นที่กำลังพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุลูกเห็บขนาดใหญ่ได้ด้วยความปลอดภัย จึงเกิดแนวความคิดในการวิจัยและพัฒนาจรวดสำหรับดัดแปรสภาพอากาศ ให้สามารถปล่อยสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ในเมฆเย็นสำหรับใช้เสริมภารกิจแทนการนำเครื่องบินขึ้นปฏิบัติการได้ สอดคล้องกับการใช้จรวดสำหรับดัดแปรสภาพอากาศในต่างประเทศ ดังเช่นในสาธารณรัฐประชาชนจีน มีการใช้จรวดบรรจุสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ยิงจากภาคพื้นเพื่อยับยั้งพายุลูกเห็บอย่างแพร่หลาย และจากการวิจัยและพัฒนาจรวดสำหรับดัดแปรสภาพอากาศของไทยในอดีต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานแนวความคิดในการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาในการใช้เครื่องบินทำฝนหลวงในระยะแรกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยการให้วิจัยสร้างจรวดบรรจุสารเคมียิงจากพื้นดินเข้าสู่ก้อนเมฆหรือยิงจากเครื่องบิน จึงได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งประสบผลสำเร็จ สามารถบรรจุสารเคมีปล่อยในระยะสูงที่กำหนดได้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ยังไม่มีการนำระบบดังกล่าวมาสู่การใช้ปฏิบัติการจริง เนื่องจากมีระยะยิงจำกัด สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีขีดความสามารถในการผลิตจรวด จึงได้ลงนามความร่วมมือกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เพื่อร่วมกันวิจัยและพัฒนาจรวดดัดแปรสภาพอากาศ ที่มีสมรรถนะสูงเพียงพอสำหรับการใช้ในภารกิจยับยั้งพายุลูกเห็บหรือทดลองทำฝนจากเมฆเย็นในสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย มีระยะเวลา หก ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน โดยต้นแบบจรวดดัดแปรสภาพอากาศ สามารถยิงได้สูงถึงระยะของเมฆเย็นที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ฟุต อ้างอิงจากระดับน้ำทะเล จรวดสามารถปล่อยพลุสารซิลเวอร์ไอโอไดด์จากส่วนหัวของจรวดได้ โดยใช้ระบบหน่วงเวลาอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถปล่อยระบบร่มนิรภัยพยุงให้ชิ้นส่วนของจรวดตกลงสู่พื้นด้วยความปลอดภัย และได้ออกแบบผลิตและทดสอบตามมาตรฐาน เพื่อยืนยันผลการทำงานระบบต่างๆของจรวด จนกระทั่งได้ต้นแบบจรวดดัดแปรสภาพอากาศ พร้อมนำไปทดลองใช้งานจริงในพื้นที่ปฏิบัติการ จากนั้นได้นำจรวดไปทดลองเชิงปฏิบัติการในพื้นที่การใช้งานจริง ณ อำเภอลี้จังหวัดลำพูน โดยการกำหนดพื้นที่ปฏิบัติการตามสถิติการเกิดเมฆเย็น และประสานกับส่วนงานราชการ กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเพื่อความปลอดภัยก่อนเริ่มปฏิบัติการ และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้ทำการทดลองเชิงปฏิบัติการทำฝนเมฆเย็น หรือยับยั้งลูกเห็บด้วยจรวดดัดแปรสภาพอากาศจำนวน สิบเอ็ด นัดตามขั้นตอนการโจมตี จากผลดำเนินการหลังยิงจรวดเข้ากลุ่มเมฆ ทำให้แนวโน้มค่าความสูงเมฆ ปริมาตร มวลน้ำ และค่าการสะท้อนสูงสุดลดลง แสดงถึงการเกิดเม็ดน้ำขนาดใหญ่บริเวณใกล้ฐานเมฆ สอดคล้องกับการสังเกตเห็นฝนตกใต้ฐานเมฆ และพบว่าในกรณีที่ยิงเข้ากลุ่มเมฆที่มีโอกาสพัฒนาเป็นลูกเห็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทำให้ค่าความสูงของเมฆและค่าโอกาสการเกิดลูกเห็บลดลง สอดคล้องกับไม่มีรายงานลูกเห็บตกในพื้นที่ทดลองเชิงปฏิบัติการตามวันดังกล่าว ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ แสดงให้เห็นว่าการนำเทคโนโลยีจรวดดัดแปรสภาพอากาศมาใช้ในภารกิจการโจมตีเมฆเย็น หรือยับยั้งลูกเห็บในสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย น่าจะเป็นอีกเทคโนโลยีทางเลือกหนึ่งสำหรับใช้เสริมภารกิจการทำฝนเมฆเย็น หรือยับยั้งลูกเห็บสนับสนุนกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้ในอนาคต